สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจรถมือสองสุโขทัยค่ะสำหรับวันนี้ทางเพจมีรถ Isuzu Tfr ปี 38 นะคะพวงมาลัย Power ค่ะ มาแนะนำนะคะสำหรับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไรขอเชิญคุณเก่งเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ TFR นะครับผม ปี 38 นะครับผม เครื่อง 90 นะครับคันนี้พวงมาลัย power นะครับผม สีสวยๆเลยครับ บางๆเลย มีล้อแม็กให้นะครับผม มี roll bar ให้นะครับคันนี้ รถสวยมากเลยนะครับคันนี้ มีกันชนให้นะครับกันชนท้ายให้นะครับ เดี๋ยวดูครับมีแม็ก liner ให้นะครับผม บาแม็ก liner ครับผม ครับผม เดี๋ยวดูรอบคันนิดนึงนะครับ สภาพสีนะครับ สีนะครับคันนี้ 80% ครับ 80% นะครับ 80% นะครับ ความสวย สียังเงาอยู่นะครับ ยัง มีความเงาของสีขาวอยู่นะครับ เงาเลยนะครับ ตัวจริง ครับผม เดี๋ยวผมใช้ดูภายในและช่วงล่างนะครับผม โอเคครับสี เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกับภายในก่อนเนาะ ครับผม เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างนะครับ คัดสีสวยนะครับคัดสีสวย ครับผม คัดสีสวยนะครับ มีล้ออะไหล่ให้นะครับ เดี๋ยวดู เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายไม่เยิ้มนะครับ ผมไม่เยิ้ม ล้ออะไหล่นะครับ มีให้โอ้โหดอกเต็มนะครับ เดี๋ยวแจ้งนิดนึงคันนี้ยางเต็มเลย ยางเต็มนะครับยางใหม่นะครับผม ดอกเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวดูภายในนะครับ ดูภายในนิดนึงรถเยอะนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปทดลองขับให้เนาะ ครับผมทดลองขับให้ ครับ ภายในนะครับผมพวงมาลัยไม่ขาดนะครับ เรือนไมล์ ก็ติดทุกจุดนะครับผม คอนโซลนะครับคอนโซลสวยมากเลยนะครับคันนี้ยังดูใหม่อยู่นะครับ ข้างในนะครับผม แผงประตูนะครับ แผงประตูไม่ขาดเลยนะครับ ไม่ขาดเลย ครับผม เบาะก็ยังดูสวยนะครับ มีตำหนินะครับเบาะ นิดนึงนะครับผมแต่ก็เจ้าของเก่านะครับ ก็เก็บงานมาเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ข้างหลังนะครับ โอเค ไม่ขาดนะครับผม ไม่ขาดเลย ครับผม ดูสวยนะครับคันนี้ สวยเลย ครับผม แผงประตูนะครับ เดี๋ยวคุณปุ้ยเปิด ห้องเครื่องนิดนึงเนาะ เดี๋ยว นะครับผมนี่กระจกนะครับผมยังเดิมอยู่เลยสติกเกอร์ยังอยู่นะครับผม สติกเกอร์ยังอยู่ ครับทะเบียนเต็มนะครับ เห็นโลโก้พอดี เจ้าของเก่านะครับเป็นทหารนะครับผมเป็นทหาร นะครับผมเป็นทหารเจ้าของเก่านะครับผม ใช้รถโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวคุณปุ้ยเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงเนาะฟังเสียงเครื่องยนต์ คันนี้เสียงเครื่องยังเพราะอยู่นะครับผมเมื่อกี้ผมขับมา เสียงเครื่องยังฟังเพราะเลยครับผมคันนี้ โอเค ครับผม เสียงเครื่องยังเพราะเลย ครับ วันนี้ รถจะเยอะนิดนึงนะครับผม รีวิวอยู่ข้างทางเลยรถเยอะนิดนึงเนาะ ควันไม่ไหลนะครับควันไม่ไหลนะครับผม ครับผม ภายในดูสวยนะครับ ให้ดูเพจนะครับผม HPY นะครับผม พวงมาลัย power แท้โรงงานนะครับ ขาหน้ายังสวยอยู่นะครับ ผมชักจะเหยาะ ครับผม ผมชักอยากจะลองขับแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปลองขับกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ครับเรามาลองที่สถานีตำรวจป้อมยางซ้ายเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมอยากจะลองทางที่มันเป็นตามซอยนิดนึงเนาะ เป็นตามซอยตามซอกตามซอยเป็นหลุมเป็นบ่อ ครับผมแล้วก็ มี เขาเรียกอะไรครับลูกระนาดนิดนึงครับ เดี๋ยวมาลองนะฮะในซอย เดี๋ยวก็ไปขึ้นถนนใหญ่นะครับผม ข้างในนิ่มนะครับผมนิ่ม นิ่มนะครับ ช่วงล่างถือว่าโอเคนะครับ รถขนาดนี้นะครับผม ยังนิ่มอยู่เลยครับผม เดี๋ยวมีที่สูงนิดนึงเนาะ ครับผมเพราะว่าอีซูนะครับจะขึ้นที่สูงเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็พยายาม หาที่สูงนะครับให้ลองดูครับผม ครับพวงมาลัยนะครับแน่นๆแน่นๆเดี๋ยวดูที่สูงนะครับผม ขึ้นที่เกียร์3เลยครับผม เกียร์3นะครับ สะพานสูงนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับผมสูงใช้ได้อยู่นะครับสะพานนะครับผม สูงอยู่ครับโอเค ครับไม่มีปัญหานะครับ แรงอัดยังดีอยู่ครับเครื่องยังสดอยู่นะครับคันนี้สดเลย ครับผม เครื่องสดนะครับ เสียงเพราะนะครับคันนี้โหเสียงนี่ ถือว่าโอเคนะครับ เฟืองนี่ยังไม่สึกเลยผมว่าข้างในนะครับผมจะสึกก็น้อยมากนะครับ ตั้งแต่ที่รีวิวมานะครับผม คันนี้นะครับเสียงเครื่องนี่ผมประทับใจครับผม มีความสุขเลยนะครับผมได้ฟังเสียงเครื่องแบบนี้นะครับเจอแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่รักในรถ Isuzu นะครับผม ได้เครื่องแบบนี้ถือว่าประทับใจเลยนะครับ ส่งครับ ขับในซอยเล็กน้อยอะไรเงี้ยซอยเล็กซอยน้อยนะครับ ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวขึ้นถนนใหญ่นิดนึง ลองทดสอบเบรกนะครับโอเค ขึ้นถนนใหญ่นะครับผม2เลนนะครับ เดี๋ยวดูศูนย์นิดนึงนะครับปุ้ยดูผมจะปล่อยมือนิดนึงนะครับ ศูนย์ดีมากเลยนะครับคันนี้ศูนย์ดีมากเลยปล่อยยาวๆเลยครับผมยังปล่อยอยู่นะครับเนี่ย โอเค พวงมาลัยครับแน่นครับแน่น ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวถึงตรง จุด ข้างหน้านะครับเดี๋ยวมาสรุปนะครับผลนะครับผม ผลในการทดลองขับนะครับผม แอร์เย็นนะครับมี เครื่องเล่นให้นะครับผมเครื่องเล่นให้ นะครับผมแอร์เย็นนะครับคอนโซลสวยๆเลยคันนี้ ถ้าใครชอบภายในสวยๆคอนโซลสวยๆนะครับดูด้านบนนะครับด้านบน ด้านบนนะครับด้านบนนะครับไฟนะครับใช้ได้อยู่นะครับลองเปิดดูได้นะครับไฟ ครับ ติดทุกจุดนะไฟครับผม ข้างบนนะครับ รอยยังดูดีนะครับจากเมื่อกี้นะครับที่ได้ลองทดลองขับกันดูนะครับผม เดี๋ยวแจ้งไปนะครับ ตรงนี้นะครับมีตำหนินะครับผมตำหนิตรงนี้เดี๋ยวพูดคุยกันได้นะครับผมว่าจะยังไงนะครับ จะให้เก็บงาน หรือว่าจะให้ ปล่อยไปอย่างนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับตรงนี้นะครับผม เราก็แจ้งไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ดูครับรอบคันอีกทีนะครับผม รอบคันอีกทีสวยๆนะครับ ช่วงล่างนะครับถือว่าโอเคนะครับผมระบบเบรกก็ถือว่าโอเคนะครับ พวงมาลัยนี่ก็ใช้ได้นะครับผม แน่นๆนะครับพวงมาลัย ไม่หลวมนะครับรถยังดูดีอยู่นะครับตัวจริงสวยนะครับคันนี้ สวยอยู่นะครับผม เสียงเครื่องนะครับประทับใจครับคันนี้ ตั้งแต่รีวิวมานะครับคันนี้เสียงเครื่องผมชอบที่สุดเลยนะครับ ชอบมากเลยเสียงมันเพราะนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของรถอีซูเลยนะครับผม สวยนะครับผมคันนี้ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับทางช่องทางนะครับทางเพจนะครับรถมือสองหรือจะ Facebook ของผมนะครับ หรือว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับผม พูดคุยได้นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผม คันนี้นะครับประทับใจครับผมครับ รีวิวไปมีความสุขไปนะครับคันนี้ โอ้ถือว่าโอเคนะครับ roll bar ครับ roll bar มีให้นะครับ ล้อแม็กนี่ก็ยังเป็นโลโก้ของ Isuzu อยู่นะครับผม สวยครับ สุดท้ายนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางลูกเพจนะครับหรือว่าทางช่องทาง YouTube นะครับผม กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับผมจะหารถสวยๆมาให้ท่านได้ชมกันนะครับผม มีอะไรนะครับอยากให้เพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับผม คันนี้สวยจริงๆนะครับสวย โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 129,000 บาทค่ะ ต่อรองได้นะคะ สนใจดูรถได้ที่คุณเก่งนะคะ อยู่ตัวเมืองสุโขทัยค่ะ โทร 085-379-2785 ค่ะสำหรับผู้ที่ไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆของทางเพจรถมือสองสุโขทัยนะคะ ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ